ได้เลย นี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ 2025 Honda Civic Type R ความยาวประมาณ 1,400 คำ โดยครอบคลุมการออกแบบภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่ายในรูปแบบวิดีโอรีวิวแบบเต็ม วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ฮอตแฮชที่หลายคนรอคอย กับการกลับมาอีกครั้งของความแรงในแบบที่ลงตัวกับการใช้งานประจำวัน นี่คือ 2025 Honda Civic Type R รุ่นล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเราจะพาไปเจาะลึกกันว่ารถคันนี้มีอะไรใหม่ และยังคงความเป็น Type R ได้มากแค่ไหน เริ่มจากภายนอกของ Civic Type R 2025 เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความดุดันและความหรูหรา ตัวรถใช้พื้นฐานมาจาก Civic Hatchback รุ่นใหม่แต่ถูกตกแต่งเพิ่มเติมด้วยชุดแอโรไดนามิกเต็มรูปแบบ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตรา Type R สีแดงอันเป็นเอกลักษณ์กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ และลิ้นหน้า Front Splitter ที่เสริมให้รถดูเตี้ยติดพื้นและสปอร์ตยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ Full LED ที่เฉียบคมพร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติและไฟวิ่งกลางวันแบบ LED DRL ด้านข้างตัวรถมีโป่งล้อที่กว้างกว่ารุ่นปกติอย่างชัดเจน ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วแบบ Flow Format สวมยางมิชลิน Pilot Sport 4S ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับ Type R โดยเฉพาะ ด้านท้ายของรถนั้นยังคงเอกลักษณ์ของ Type R ด้วยปีกหลังขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและใช้งานได้จริงในเรื่องแอโรไดนามิก พร้อมกันชนหลังที่มีดิฟฟิวเซอร์และท่อไอเสียแบบ 3 ท่อวางเรียงกลางที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Type R ซึ่งในรุ่นนี้ยังปรับจูนเสียงใหม่ให้มีความดุดันยิ่งขึ้น ถัดมาที่ภายในห้องโดยสาร Civic Type R 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถสมรรถนะสูงไว้ได้อย่างครบถ้วน เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat หุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงให้การยึดเกาะที่ดีเยี่ยมและรองรับสรีระขณะเข้าโค้งแรงๆได้อย่างมั่นใจบนเบาะยังมีโลโก้ Type R ปักเอาไว้อย่างโดดเด่น แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบให้เน้นความเป็นสปอร์ต พร้อมมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด 10.2 นิ้วที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ เช่น Comfort Sport และบวก R โหมด ซึ่งในโหมดบวก R จะโชว์ข้อมูลแบบสนามแข่งทั้ง G-Force อุณหภูมิของน้ำมันเครื่องและแรงดันเทอร์โบ พวงมาลัยหุ้มหนังกลับอัลกันตาร่าพร้อมโลโก้ Type R ด้านล่าง และมีpaddle shift สำหรับปรับเกียร์ในแบบแมนนวลที่แม่นยำ ระบบ Infotainment ใช้หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ด้านหลังห้องโดยสารยังคงความสะดวกสบาย สามารถพับเบาะได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แต่ยังเน้นความสปอร์ตด้วยการใช้โทนสีดำแดงทั้งห้องโดยสาร มาต่อกันที่ขุมพลังซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของ Civic Type R รุ่นนี้ โดยยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร VTEC Turbo แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงยิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุด 330 แรงม้าที่ 6,500 รอบ นาที และแรงบิด 420 นิวตันเมตรที่ 2,600 4,000 รอบ นาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ปรับอัตราทดให้ขับขี่สนุกยิ่งขึ้น พร้อมระบบ Rev Match ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลโดยอัตโนมัติ ระบบช่วงล่างของ Type R ก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ใช้ช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนตามโหมดการขับขี่ ระบบเบรกจาก Brembo ที่ด้านหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่ พร้อมคาลิเปอร์สีแดงช่วยให้การเบรกมั่นใจแม้ในความเร็วสูง ด้านการควบคุม Type R รุ่นนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับรถแข่ง น้ำหนักพวงมาลัยดีมากเข้าโค้งเฉียบคมตอบสนองต่อผู้ขับอย่างยอดเยี่ยม น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 1,430 กิโลกรัมทำให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่เพียง 5.4 วินาทีและความเร็วสูงสุด 275 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบความปลอดภัยของรถรุ่นนี้ยังคงครบครันด้วย Honda Sensing ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรก ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมกล้องมองภาพรอบคันและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อช่วยในการจอด มาถึงในเรื่องของราคา Honda Civic Type R 2025 คาดว่าจะมีราคาเปิดตัวในไทยอยู่ที่ประมาณ 2.89 ล้านบาท ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับออปชั่นและภาษีนำเข้า แต่ด้วยสมรรถนะเทคโนโลยีและความเป็นตำนานของ Type R ก็นับว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถสปอร์ตระดับนี้ โดยรวมแล้ว Civic Type R 2025 ยังคงยืนหนึ่งในตลาดรถยนต์ขับสนุก มีความสปอร์ตที่แท้จริง ผสมผสานการใช้งานในชีวิตประจำวันกับสมรรถนะระดับสนามแข่งได้อย่างลงตัว ใครที่ชื่นชอบการขับขี่สไตล์เร้าใจ แต่ยังอยากได้รถที่ใช้งานได้ทุกวัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ หากต้องการแปลเป็นภาษาอื่น หรือต้องการเพิ่มฉากและคำบรรยายเพิ่มเติมสำหรับการตัดต่อวิดีโอ แจ้งได้เลยครับ